นี่อะไรอ่ะ
อ๋อตารางธาตุไง นี่ไงตารางธาตุ Stock Data เขาทำมาให้เราดูง่ายเห็นไหมเนี่ยดูจากซ้ายไปขวาบนลงล่างเนี่ยเห็นไหมดูง่ายจะตาย
สต็อกเรดาร์ทำเรื่องหุ้นให้เป็นเรื่องง่าย ดาวน์โหลดฟรีได้ที่
Nation TV ภูมิใจเสนอ Reality การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ พิชิตรางวัลกว่า 1 ล้านบาท Super Trader Thailand Season 2
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Super Trader นะคะ ช่วงนี้อยู่กับหมวยและคุณก้องจาก Super Trader ค่ะ
ครับผมเรายังคงอยู่กับแขกรับเชิญที่เป็นเทรดเดอร์ที่อยู่ในโครงการนะครับเมื่อวานเราเจอกับทีมฟินิกซ์ไปแล้วอันดับ
ค่ะ
1 วันนี้เขาส่งมาอีกหนึ่งคนครับเป็นอันดับ 2 จากทีมฟินิกซ์ครูไก่นั่นเองนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ทีม Phoenix เหมือนเดิม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวเองให้กับชาว Super Trader รู้จักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ชื่อชาลินีวรรณขำนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำชาย
ครับ
อยู่ทีมฟินิกซ์ค่ะ
ค่ะ
อ๋อทีมฟินิกซ์ครูไก่นั่นเอง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับผม
performance เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้อยู่อันดับที่2ของทีม แล้วก
อันดับที่ 2ของทีม
็ ค่ะแล้วก็อันดับที่12ของโครงการค่ะ
อันดับที่ 12ของโครงการ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พันกว่าคนนะคุณหมวย
ค่ะ โอ
อยู่อันดับ12 ไม่ธรรมดาเป็นเทรดเดอร์สาวด้วย
้ ค่ะต้องถามก่อนว่าประสบการณ์
ตอนนี้ เป็นยังไงบ้างเทรดมากี่ปีแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะเทรดมานานหรือยังคะ
ก็เทรดมาประมาณ4ปีแล้วค่ะ
4 ปีแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงครับ
ก่อนหน้าที่จะเข้าโครงการใช่ไหมคะ ก็เหมือนค่ะ
ได้กำไรบ้างไหม
ก็มีกำไรและขาดทุนแต่ขาดทุนจะเยอะกว่าค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ขาดทุนจะเยอะกว่าอ่าฮะ
ใช่ค่ะ
กำไรแล้วก็ขาดทุนขาดทุนจะเยอะกว่านะคะแต่ว่าพอมาเข้าโครงการแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือได้อะไรทำไมถึงทำให้ประมาณบวก แล้วก็ขึ้นมาติดอยู่ในอันดับที่
อืม
12 ขนาดนี้คะ
อ่า
อันดับแรกเลยนะคะก็คือตอนที่เข้าโครงการมาอยู่ห้องครูไก่ใช่ไหมคะครูไก่เขาก็ได้วางแผนไว้ให้กับลูกทีมฟินิกไว้แบบแกจะให้ลูกทีมในฟินิกเนี่ยอยู่ในตลาดแบบยั่งยืนแกก็จะวางแผนปรับ
อืมครับ ครับ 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 อืม
mindset เราก่อน
ครับ
อืม
ก็อะไรที่เราเสียหายมาก็ให้ลืมไป
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาเริ่มวางแผนกันใหม่ก็
อือฮึ
ค่ะ
คุณครูก็จะให้ทำการบ้านทุกวัน
ครับครับ
วันละ80ตัวค่ะ
ส่งการบ้านบ้างไหมฮะ
ก็มีส่งบ้างแต่ว่าส่งไม่เยอะ
ส่วนใหญ่จะไม่ส่ง
ค่ะ
<laughs> ก็มีส่งค่ะส่ง
<laughs> ก็ส่ง
ส่งบ้างนะ
แต่ว่าอาจจะน้อยกว่าเพื่อนๆที่อยู่ในทีม
อืมครับผม
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
เพราะเนื่องด้วยปัจจุบันทำอะไรอยู่บ้างฮะ
ปัจจุบันทำงานอยู่บริษัทเอกชนค่ะ
ทำงานประจำ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะแบ่งเวลายังไงฮะตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
ก็หลังจากเลิกงานมาค่ะเราก็ต้องมีระเบียบวินัยในตัวเองแล้วก็มากลับมานั่งทำการบ้านทุกวันก็อยู่กับหุ้นดูกราฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วิเคราะห์เพื่อที่จะหาหุ้นเล่นในวันถัดไปเพราะว่าเวลาของเรามันไม่ได้เต็มวันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อือฮึครับ อืม ครับ ครับ อือฮึ
manage ดีๆมาอยู่ในทีมฟินิกซ์เนี่ยครูไก่ก็ได้ปรึกษาคุณครูอะไรเงี้ยก็เลือก
ครับ ครับ ครับ
time frame ให้เหมาะสมกับตัวเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืมครับ
วางแผนเทรดตามที่ครูได้แนะนำไว้ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าเราเป็นแนวสายเทคนิคหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เคล็ดลับอะไรคะที่ทำให้เรามี performance ดีแบบนี้ค่ะ
ก็เคล็ดลับอะค่ะก็ต้องมีระเบียบอะค่ะวางแผนไว้ก็ต้องทำตามแผนนะคะ
อ๋อ อือฮึ
อันไหนที่มันผิดทางเราก็ต้องคัด
Stop loss เลย
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็อันไหนถึงเป้าเราก็ขายก็จะไม่ยื้อไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะไม่โลภลดความโลภลง
ค่ะลดความโลภลง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆในทีมฟินิกซ์เป็นยังไงบ้างตอนนี้
เพื่อนๆในทีมฟินิกซ์อะคะก็ บางคนที่คะแนนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะNAV น้อยๆก็มีพัฒนาการคือบางคนเริ่มจากไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยค่ะพอมาอยู่ในทีมฟินิกซ์ครูไก่สอนวางแผนไว้ให้เป็น
ครับ อืม
step เงี้ยค่ะ
อือฮึครับ
หลายคนก็มีความรู้ขึ้นมาค่ะ
อือฮึ
หลายๆคนก็เริ่มเทรดได้แล้วก็ mindset เขาก็ดีขึ้นกันนะคะ
ถือว่าตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเลยหรือเปล่าที่ทำให้เราขึ้นมาอยู่อันดับ2ของทีมได้
ใช่ค่ะ mindset ครูไก่นี่แบบช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้เรารู้ไหมว่าในการลงทุนมันต้องมี
ค่ะ
mindset เรื่องของ mindset ด้วย
ก็เราลงทุนตามใจมากกว่าค่ะตามอารมณ์
ยังไม่ทราบว่าต้องยังไงอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้คาดหวังยังไงบ้างคะเห็นทีมอื่นๆเขาก็เก่งเหมือนกัน
อืม
ก็คาดหวังให้ติดอันดับเข้าไปในรอบสองแล้วก็ไปในรอบสุดท้ายค่ะถ้าเป็นไปได้ก็อยากคว้าแชมป์ให้คุณครูนะคะ
อืม อืม เอ ออย่างไงก็หวังแชมป์นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะหวังแชมป์เหมือนกัน
ต้องหวังแชมป์ให้ได้ แล้วการวางแผนในรอบนี้ ถ้าเข้าไปรอบ2แล้วเรามีแผนการเล่นยังไงต่อฮะ
ในรอบสองใช่ไหมคะ
คุณครูคุณครูได้วางไว้หรือยังฮะ
ก็เดี๋ยวต้องปรึกษาคุณครูอีกทีนึงค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็คือรอบแรกก่อน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือเห็นว่าในทีมฟินิกซ์เนี่ยเขาจะถนัดเรื่องการ เทคนิคในการนับ Elliott Wave
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เราพอทราบเรื่องหรือยัง
ก็พอทราบค่ะก็ครูไก่ก็สอนเพราะว่าใช่ค่ะตอนที่เราเข้าโครงการใหม่ๆก็จะมีการนัด
ก็สอนอีก
meeting กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะสอนอย่างคุณครูก็สอนนับ
อืมอืม
wave เราก็
ครับ
เพื่อนๆในทีมแล้วก็ตัวเราก็
อ่า
ทำการบ้านหุ้นนับ wave จากในหุ้นนั่นแหละค่ะหาหุ้นที่เป็น
อืมฮึอืมฮึอืมฮึครับ
ค่ะ
wave 3แล้วเข้าไปเล่น
อืม ครับนี่ concept ทีมนี้เลยนะคุณหมวยหาหุ้น
ค่ะ
wave 3เท่านั้น
แต่ว่าต้องยอมรับนะคะว่าคือมันก็ยากเหมือนกันใน
ใช่ค่ะ
Elite Wave นะคะมีพลาดบ้างไหมคะ
ใช่ใช่
มีค่ะเป็นธรรมดาเพราะเรามือใหม่แต่ว่า
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ปรึกษาครูได้ตลอดอะค่ะ
อืมครับผม
ในทีมในห้องไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าเราอยู่ในอันดับ2ของทีมฟินิกซ์ถูกไหมเรามี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วยเพื่อนๆในทีมที่อยู่ติดลบอะไรบ้างไหม
ตัวเราอะค่ะ
มีการ
ก็มีบอกในกลุ่มบ้างว่าเออเราเทรดวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อือฮึ
ค่ะ
mindset เราเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็แชร์เข้าไปในกลุ่มอะค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
เวลาเพื่อนๆมาถามเราก็ตอบตามหน้าเทรดของเราแล้วก็ตามที่ครูสอนไว้
อ่า ตอบตามที่เราเล่น
ส่วนใหญ่ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วได้กำไรมา
ใช่ใช่ชาเล่นตามแผนที่ครูไก่วางไว้ให้แล้วก็แนวทางที่ครูไก่วางไว้อะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ค่ะที่สำคัญคือต้องควบคุมอารมณ์นะ
อืม
ใช่
ใช่นะ
คะ
ค่ะ
ครับถือว่าเป็นทีมที่มีระเบียบมากนะคุณหมวย
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามเชียร์กันต่อนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
นะครับ ได้นะครับ คุณน้ำชานั่นเองนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะขอบพระคุณ
ผม
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ครับแล้วก็ตามเชียร์กันได้นะครับทุกทีมนะครับแฟนคลับนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็แล้วแต่นะครับ
ะ
ค่ะ
ผมที่เว็บไซต์ supertrader.co.th ครับแล้วก็แฟนเพจ Super Trader Thailand นั่นเองครับคุณหมวย
ค่ะหรือว่าไป add ที่ LINE Office ก็ได้ด้วยเช่นกัน
ครับผม Super Trader -th นั่นเองครับผม
นะ ค่ะเพราะว่าจะมีการแชร์ความรู้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะก็สำหรับวันนี้ ทีม Phoenix นะคะแล้วทีมอื่นๆจะเป็นยังไงกันบ้างก็ต้องติดตามกัน
ครับ ใช่แล้วครับผมนะครับผมแล้วก็ติดตามกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นทีมไหนยังไงนะครับผมติดตามลุ้นตามเชียร์กันได้ในรายการของเราเนี่ยแหละนะครับผม
ค่ะ ค่ะติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ด้วยนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะหมวยและคุณก้องและ ทางแขกรับเชิญต้องลากันไปก่อนค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อตารางธาตุไง นี่ไงตารางธาตุ Stock Data เขาทำมาให้เราดูง่ายเห็นไหมเนี่ยดูจากซ้ายไปขวาบนลงล่างเนี่ยเห็นไหมดูง่ายจะตาย
สต็อกเรดาร์ทำเรื่องหุ้นให้เป็นเรื่องง่ายดาวน์โหลดฟรีได้ที่